วันนี้ครามาอยู่กับช่องไออุนดีแสนอมุนเองะคะวันนี้นะคะเราจะมาทําเราไม่ได้มาทําอะไรนะคะเรามาเล่นโรบบอกนั่นเองะค,ะะคะ่ะทุกคนคือเรานะคะก็จะนาเปิดร้านขายของกันนะคะทุกคนมันอาจจะมีเสียงรบกวนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิกนะคะไปร่มกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราก็คือใส่ชุดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ขอไปเลือกบ้านก่อนบ้านที่เราจะเลือกนะคะไว้ เขายิงกันน่ะเอ้ยสิบสี่วางไหมอ้ยุสิบสาก็ได้อุ้ยอุ้ยคนไม่มีใครมาสร้างบ้านที่นี่เลยงัย้นเดี๋ยวเราลองไปอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะอุ้ยมีคนยิงกันด้วยทุกคนเดี๋ยวเรานะคะไปหาที่อื่นใหม่ค่ะทุกคนคเจ้ามีงามว่าบัวคำ มันยิงกันน่ะ,ะมาแล้วออหรือว่าแบบไม่มีใครมาสร้างบ้านเลยลวิลเชนจะหาลูกค้ายังไงเนี่ยไม่มีใครมาสร้างอะไรหรือยไงยไม่มีเลยมันต้องแบบเล่นอยู่ตรงนั้นอะมันสนุกดีเพราะมันมีคนสร้างบ้าน คนเดี๋ยวเราก็มาขึ้นสถาน,นีรถไฟกันค่ะไปกันค่ะไปค่ะทุกคนอะไรอะ่ะไม่มีใครมาลุเลยเราจะเปิดร้านขายของอะ่ะว,วิสร้อยฝาเหรอสร้อยฝาฟ้าสุด เบือ่อทุกคนมันไม่มีใครสร้างเลยฉันเบือ่อจริงๆเลย้นใจไหมฉันเบือ่อแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันเล่นอะไรกันมันเล่นตีกันโอ้โห โอเกคุเราไม่มีอะไรจะเล่นเลยนะคะเพราะตอนนี้ร้านเราเปิดไม่ได้เพราะไม่มีคนเลยสากคนงั้นเราก็มาขายของอยู่านี้ก็ได้ไปขายของขนมดีกว่าขายของขนมขนมขนม,ขนมอันนี้ไม่ใช่หรือว่าร้านขนมอยู่นั่น ร้านกแกรมอุ้ยนี่นะคะเราก็ปั่นมาถึงที่ทำงานแล้วก็คือเซเว่นอีเลเว่นนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็ขอแบบแต่งตัวใหม่ก่อนนะคะแต่งตัวอยู่นี้เลยแบบไม่อายใครคะ่ะเน่เอาแบบเน่ ชุดเราก็แบบใส่ชุดแบบมาขายของนะนี่ไม่งแบบหนีงก็ได้นะแต่เราไม่ต้องการนนี่เรามาขายของคขะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยมาขายของกันค่ะนี่นะคะ่ะแล้วก็มาเช็คก,ก่อนนู่นนี่นั่นนะคะเดี๋ยวเราก็จะปิดร้านแล้วคือก็จะเป็นงานของเลานี่ งานของเราคืองานนะคะค่ะทุกคนเราก็ามาปิดร้านกันนะคะปิดร้านปิดตู้เย็ยนปิดตู้เย็ยนยังไงปิดตู้เย็ยนยังไงตอนนี้มันมืดแล้วถ้าจะไม่ฉันปิดร้านเลยง่ายประตูก็ปิดไม่ได้อีกทำไงล่ะทีนี้ ข้างบนมีอะไรเนี่ยวิข้างบนมีอะไรอะแล้วก็เฮ้ยขมาถือว่าเราจะมาขายไอติมอยู่นี่ไม่นะอันนี้รถอะไรอะทากโกโอเคค่ะทุกคนเราก็แบบทุกคนเราก็ไม่ขายของแล้วนะคะเราจะมาเป็นคนขายไอติมค่ะคือถ้าเราไปแบบ หาบ้านอ่ะเปิดไฟนะคะทำอะไรดีวะ <S <S ถ้าเจ้ามีงามมาบัวคำอะไรดีวะอะไรดี <S <S หรือว่าเราจะไปเซเว่นอีเใช่เซเว่นอีเเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเซเว่นอีเกันนะคะแบบขี้เกียจเดินนะเนาะ ก็สารยอแทนเลยวนี้ยเราได้แล้วนะคะอะไรออโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปพาปั๊มน,น้ำมันกัน,นะคะ่ะปั๊มน,น้ำมันอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ คนคือจริงเราจะมาทำเราตั้งใจมากที่จะมาทำคลิปอะไรเอ้ยทำคลิปแบบขายคอมาไปชวยลูกค้าแต่สรุปทั้งนั้นไม่มีคนขายเลยเมื่อคืนนะคะเราก็แบบเมื่อคืนเราเนาะเมืนนะมอมอม่อคืนนะทุกคนเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืน่ะอะไรเมื่อคืนเราแบบเล่นสนุกมากโคสนุกเลยทุกคนแบบ อะไรขเขาเรียกว่าอะไรเล่นสนุกมากแบบสนุกแบบถึงมิเองสร้างบ้านู่ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็ไปชวนคนอื่นคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้มาซื้อของหน่อยมาซื้อของหน่อยมาแบบอุดหนุนร้านของกี้เราไม่มีอะไรบ้างนะคะพูดแบบนี้ก็ไม่รู้คาหลายคนมากคือเราดีใจอะทุกคนเดลินกับเพื่อนเพื่อน,อนแต่สรุปตรงนั้นไม่มีใครมาเลยปะ่ะหรือว่าเราจะแบบ เดินทางไปแบบขึ้นเกาหลีเกาใจอันนี้หนังนี่ไงปัมเชลปัมเชลอันนี้อะไรหลังรถเหรออ๋ออะไรอ่ะเข้ามาอะไรอ่ะเข้ามาทำไมขับได้ไหมขับไม่ได้ที่นั่งรอที่เขุกคน ได้รถเฉยอ,อ่ะก็นั่งไปเลยขับไปเลยครับทุกคนชินขบับรถไม่เป็นอันเนี้ยพอคนเรามาถึงแล้วนี่อะไรเป็นที่ปั๊มเติมน้ำมันอุ้ยเออหาเกินไม่เอาแล้วพอแล้วหยุดดิอ่ะช่างค่ะไปแบบนี้เลย คนนีงไงเรามาถึงเซเว่นอวนลล์ปัดดีสี่ชั่วโมงเซเว่นของจริงนะคะก็จะแบบไม่เป็นแบบนี้นะคะแบบมีลูกค้าเยอะมีลูกค้าเยอะมาก <c oughs> นี่จริงเหรอเซเว่นอเวนั์มีกเอนี้นี่นะทุก <c oughs> คนกลับ เอ,อหรือว่าเราจะไปห้องรับดีห้องรับห้องรับเดี๋ยวเราไปหาห้องรับก่อนนี่นุ่งอะไรเนี่ยอย่าพึ่งทุกคนโอเคมันจะมีเสียงรบกวนเห็นไหมเราไปหาหนังที่อื่นแล้วก็มีคนตามมานี่ห้องรับเอาเปิดสิใครไมต้องเข้าหรอกอันนี้นะคะเข้าไปห้องรับก็มันจะเป็นอย่างไงล่ะ เห็นหางละมันนีโอเคครับทุกคนไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่าจับของแท้จับของแท้ไม่ใช่จับตัวปลอมหัจของแท้นี่งงีเงีงี้ยเง้หาลูกุงกกิงงกกกงก มาครับทุกคนเนี่ยเราก็มาเติมน้ำมันกันนะคะที่ปั๊มเชียวนะคะอ๋อพายเก่งเขาแจ่วหรนี่เขาแจ่วนี่เติมแล้วโอ้ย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 เติมเสร็จอย่างเนี้ยฉันจะรีบไปฉันจะรีบไปวยเติมเสร็จแล้วเติมเสร็จแลระนั่งหลังกระบะได้เด้อนั่งดิมาครทุกคนเติมน้ำมันเสร็จแล้ว หรือเราจะไปรางรถด,ดีตอนใช้านะทค,คนแบบหรือเรามาขายหลับไอติมดีวะใช่ค่ะโอเคค่ะทุกคนงั้นเราก็ขอเนี้อไปแบบกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวประมาณต่ออีพีสนะทุกคนนี่เราก็เลือกรถได้ติมเดี๋ยวไปต่ออีพีสองนะ ต่อีพีสองนะต่ออีพีสองค่ะทุกคนนะไม่ใช่ทุกคนมันก็อยู่กับคลิปเดียวๆนี่แหละทุกคนเราไม่ได้ต่ออีพีสองนะคะก็มาเล่นเหมือนเดิมนะคะมาค่ะต่อทุกคนต่อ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 อันนั้นเราแบบหยุดสต็อปสต็อปไปกินข้าวทุกคนมาดูกันนะคะว่า เราจะได้ปิดร้านไม้ลูกค้าจะมาไหมนะายิ้มเป็นเวอร์เลยรคาคาะรุคนมาอุ้ยอสิบสองสิามสิบสละสิสสิี่เราจะเอาไปแล้ว เราจะขายของนีหรือเราจะไปขายของอยู่ที่น่นเอออุ้ย,ยขายขายขายสาไหมอ๋ออะไรนี่รับเลี้ยงเด็กผู้หญิงอุ้ยโอเคอค่ะทุกคนเราก็จะมาอุดหนุนก่อนว่าซื้อสายใหม่เลยค่ะสชิ้น เอาสีม่วงสองชิ้นค่ะแยยววรับนตอเาาาผมผม ขอซื้อสายใหม่เลยค่ะวันนี้เราอดกินส่ยมาแล้วค่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคะเราก็อุ้ยทำไมไมันมีเด็กคนอ่าเออมีเด็กคนมาแบบบ้านหลังนี้เนาะจะไ,ไปสร้างบ้านตรงนั้นเถอะ คนเียวเราก็มาสร้างบ้านหลังที่อะไรเอ่ยหลังที่16นะคะโอเคเราก็หอมระเบิบ้านกันนะเยียบแบวนไงตอนโซซ่าไม่เข้าตาต้มพรมยาวสิเสร็จแล้วสิเสร็จแล้วหลอกปานไว้ก่อนเลยคะ่ะ สีแดง,งแดงอะไนะคะเป็นแบรนด์ที่แบบแบรนด์คุกกี้เนาะเปิดครัทุกคนเดี๋ยวเรานะคะอุย้อยเดี๋ยวเราไปขอเพันก่อนเพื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 ่อนเขาขึ้น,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 นไปทำอะไรกันทางข้างบนอยากรู้จริงเลย บาคเดี๋ยวเราก็จะมาตบแต่งกันนะคะมาคาเราเอาไหนดีเอาไฟกดกกันนะไงแรดไยตอนซำว้ำผิวข้าวตามต้มผมยาวคนเจริญกกันเราไป ก็สีแดงค่ะทุกคนแดงนี่เรามาติดตรงนี้ด้วยนะคะแบบทำบ้านนะใครจะมาซื้อของก็มาซื้อได้นะ่าะ้าเอิ่มอะไรเดี๋ยวเราก็ขอคุยก่อนนะ นี่เธอมาอุดหนุนร้านคุกกี้ฉันไหมทุกคนตอนนี้นะคะเราก็แบบเรียกลูกค้าแล้วอะไรเนี่ย,ยฉันถามฉันถามไม่ค่อยอยากไปเลยเหรอฮะไปร้านคุกกี้ของฉันไหม ุนฉันได้นะนานาฉันไม่มีลูกค้าเลย คนตอนนี้นะคะแบบเดี๋วเราแบบบอกก่อนว่าเธอไปซื้อคุกกี้กับฉันไหมที่ร้านฉันไม่ช่วยฉันอุนอุนอ่ะนะ ะไปตามฉันมาเุเ้ยทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เรียกลูกค้าเรียบร้อยคะ่ะทุกคน้ยลูกค้ามาแล้วเดีเ๋ยวเราแบบพิมก่อนนะคะอันนี้เป็นลูกค้าคนแรกเลยนะรับอะไรไดีคะ่ะ ไม่ตอบอีกหรือเขากำลังพิมพ์คุกกี้ค่ะ<อ>เชิญน,นั่งได้นะคะคุกกี้นะคะคุกกี้คุกกี้ละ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  ทั้งหมดห้าบาทค่ะขอบคุณนะคะ เช่นใหม่นะคะบ๊ายบาย ราดีใจกับลูกค้ามากๆเลยนะคะที่แบบมาอุดหนุนเราโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปอะไรเอ่ยไปเรียกลูกค้าค่ะทุกคนดูสินี่เราก็จัดแค่นี้นะคะเพราะาร้านเราไม่มีอะไรมากมายหรือจะจัดข้างในดีเออข้างในยังแม่วิบวับเลยเดี๋ยวเราก็จัดอีกคทุกคน ชัดอะไรดีอ่ะอุ้หรือเราชัดแบบทอุ่งนี้นี่นะไม่เอาว้าวไม่้องการอะไรอืมมีร้านคุกกี้ของชั้นไหมเนี่ยเอาวินี่ไง อุ้ยเด้อเดอเด้อเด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 ้อเดออกไปเอาไปเอกไปเอาอไปวุ้ยอุ้ยเ <c oughs> จ็บคอ <c oughs> นี่ตั้งไม่ตรงนี้เอออีกอัน <c> น <oughs> ึงดูคนเราไอ้แหละดูคนงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปรีโนเวทบ้านก่อนนะทุกคนมันให้จัดแค่น,นี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเรียกลูกค้ากัน,นค่ะอะไรเนี่ย สายใหม่คะ่ะรับเลี้ยงเด็กผู้หญิงซื้อสายใหม่นะคะเอาสองชิ้นค่ะสีม่ว,ง,วงกับสีชมพูคะ่ะ เอาทั้งหมดกี่บาทคะทุกคนเรวตอนนี้เราก็มาอุดหนุนร้านเพื่อนนะคะ คนดูสิเพื่อนมันไม่มตอบเราโอเคงั้นเราไปกันกน็อ่ะสี่สิบบาทเหรออ่ะหูแพงมาก40บบาทเราขายอะไรห้าบาทอ่ะโอเคตอนนี้แล้วก็อ้าว อะไรกันครับนี่มาแล้วเย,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 ย่ละวแย่ดอนอนวุยทุกคนมีลูกค้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา,า,มาเาดดเด ลูกค้าไปแล้วรับอะไรดีคะยินดีต้อนรับค่ะเอ,อ้าเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปถามเขาก่อน จะมาซื้อร้านฉันไหมคะ่านไี่เธอไปอุ่นหนุนร้านฉันหน่อยนะฉันอุ่นหนุนร้านเธอแล้วไม่ใช่หรอ ให้มาแบบกดหนุนฉันเลยเมื่อราไปเรียกลูกค้ากันก็ได้เรียกลูกค้าก่อนยินดีต้อนรับร้านคุกกี้ค่ะอุ๊ยเอา,า,า,าไปเยเราเดี๋ยวเราแบบเอาไปก่อนนะคะ ป้าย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 มีป้ายไหมขอพิมพ์หน่อยดิพิมพ์เอิ่มพิมพ์ยินดีต้อนรับลานคุกกี้ค่ะ ไดไงคุณคุณขึ้นมาบนบ้านฉันทำไมคุณคุณขึ้นมาบนบ้านฉันทำไมแค่นี้แหละาไม่งั้นฉันไล่คุณออกจากบ้านนะเฮ้ย บอกแล้วไอรินมาตื่นใส่ละปะนี่ไอรินมาได้ปานางยืนลวดฟูดเดียว ลองลองดูบุดียว บึงกัไเไปนงนิงเมอกี้ยิงเจ็บจุงเลยทุกคนรอแป๊บนึงนะต่อีพีสองนะทุกคน